ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรายังเกาะติดสถานการณ์ แถบชายแดนไทยกัมพูชานะคะตอนนี้เราต้องยอมรับเลยนะคะว่าสถานการณ์นะตึงเครียดมากๆแล้วนะคะและตามที่แอดมินได้ติดตามข่าวเนาะ เมื่อคืนประมาณตีสองค่ะ ทหารกัมพูชานะคะ ทางฝั่งประเทศกัมพูชานะคะโดยผู้นำของเขา มีการ อพยพ ประชาชนของเขานะคะประชาชนเขมร ที่อยู่ แนวใกล้ตะเข็บชายแดนไทยระหว่างไทยกัมพูชานะคะเขาได้มีการอพยพแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นี่แสดงว่า ทหารเขมรนะคะ ประเทศกัมพูชากำลังเตรียมการที่จะปะทะนะคะหลังจากที่ พวกเราชาวไทยนะคะต่างเฝ้ารอ คอยฟังข่าวแล้วก็ทหารไทยก็ได้ทำการ เตรียมการนะคะ ดูการเคลื่อนไหวของทหารเขมรตลอดเวลา และเราก็เห็น การขนย้ายกำลังพลนะคะคือเสริมกำลังพลเข้ามาแอดมินใช้คำพูดผิดนะคะ เสริมกำลังพลเข้ามาแล้วก็เสริมยุทโธปกรณ์นะคะอาวุธหนักเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถถังปืนใหญ่นะคะแล้วก็ ปืน จรวดหลายลำกล้องนะคะก็เอามาแล้วเขาเอามา แอบอยู่ตาม ป่านะคะป่าไม้นะคะแต่มันไม่พ้นสายตาของทหารไทยเรานะคะเพราะว่าทหารเราก็สามารถที่จะตรวจจับได้นะคะจึงทราบว่าเขาสามเวิมกำลังพลเข้ามาประชิดชายแดน เสริมยุทโธปกรณ์แล้วก็ ขนเสบียงอาหารเข้ามาเตรียมพร้อมแล้วมีการขุดโคเวตคูเลตนะคะอืม ค่ะนี่มันเป็นสัญญาณเตือน ตามด้านชายแดนตึงแล้ว ชายแดนที่มีความตึงเครียดแล้วก็เฝ้าระวังนะคะว่าเขมรมันโจมตีแน่นั่นก็คือ อำเภอกันทราลักษณ์นะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตำบลสันธงชัยนี่คือต้องเฝ้าระวังนะคะตำบลตำบลสันสันธงชัยนั่นก็คือเขาภูผีนะคะแล้วก็ ผาหมอนั่นเองนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนั่นคือ ช่องอานม้านะคะที่ทหารเขมรมันเสริมกำลังพลเข้ามาคือมันต้องการที่จะยึดช่องอานม้าเพราะว่าช่องอานม้านี่ มันเหมือนเป็น ช่องที่แหล่งเศรษฐกิจเนาะ มันก็เลยเสริมกำลังเข้ามาตอนนี้ก็มีสองจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ก่อนที่มันจะส่งสัญญาณว่ามันเป็นอันตรายตึงเครียดนะคะ มันก็ใช้ปืนเล็กยิงก่อนเนาะตามที่แอดมินได้เสนอพูดคุยไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะมัน มัน มีการคืบคืบ คานเข้ามาใช้ภาษา ทางทหารไม่ค่อยจะถูกต้องคือใช้วิธีคืบคานเข้ามานะคะ แต่ทหารไทยเราก็เฝ้าตรวจตาอยู่แล้วใช่ไหมคะเห็นพฤติกรรม ก็เลยมีการแจ้งเตือนพอถูกแจ้งเตือนเท่านั้นแหละ ความเป็น ชิคโลเกเรนะก็ยิงปืนเล็กขึ้นมาเลยนะคะทำให้พลเมืองชาวไทยแตกตื่นนะ เขาก็เตรียมกันอยู่แล้วคนไทยเนาะคนไทยนี่เขา พูดถึงว่าเขากลัวไหมกลัวไหมกลัวเกิดการปะทะนี่เขากลัวนะคะแต่ว่าเขาก็ต้องการให้เกิดการปะทะเขาอยากให้จบนะคะ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยมันแค่ห้าวันใช่ไหมคะยึดได้สิบเอ็ดจุดแต่ครั้งเนี้ยมีแต่พลเมืองชาวไทยบอกว่า รบครั้งที่สองเนี่ยเอาให้จบเลยแบบบุกเข้าไปเลยกินดินแดนเข้าไป ไอ้ส่วนไหนที่เป็นของเราบุกเข้าไปยึดคืนให้หมดไม่ว่าจะเป็นเขาพระวิหารใช่ไหมตอนนี้เราเราควบคุมได้ตรงเขตพระวิหารใช่ไหมเขตพระวิหารนี่ก็คือ เขาเรียกอะไรพื้นที่แต่ตัวเขาพระวิหารนี่ ทหารไทยเรายังไม่กล้าใช่ไหมคะ แต่ รอบที่สองเนี่ยเอาให้เบ็ดเสร็จ บุกเข้าเข้าไปให้มากที่สุดว่างั้นเถอะ กินดินแดนเข้าไปให้มากที่สุดเอาให้มันหลาบจำเลยนะ ไอ้ไอ้พวกเขมรเนี่ยไอ้พวกมันชอบยั่วยุไอ้ปลุกปั่นนะคะหลังจากที่ยิงปืนเล็กแล้วนะคะ ไทยก็ตอบโต้เนาะตอบโต้ ตอบโต้อืม พลเมืองแตกตื่นและตอนนี้ตามที่แอดมินติดตามข่าวนะคะ ฝั่งของเขมรนี่ก็สั่งให้ พลเมืองนะคะ อพยพแล้วค่ะอพยพตอนตีสองนะ เพราะว่าแอดมินนกเข้าไปดู ช่องของ อาร์มี่มิมิเลเทล่ะ เขาก็บอกว่ามีการอพยพแล้วนี่แสดงเป็นสัญญาณที่ว่าเขมรมันเอาแน่นะคะมันรบแน่นะคะเพราะว่า มันอยู่ในช่วง เปลี่ยนผ่านนะคะตอนนี้เราต้องยอมรับนะคะว่านายอนุทินนะคะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะเพราะได้รับการ ลงนามนะคะ ได้รับการลงนามจากนายหลวงเลยนะคะ ได้เป็นรัฐมนตรีเต็มตัวแล้วนะคะแล้วก็ มันเท่ากับเป็นการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเก่าสู่รัฐบาลใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ มีการเปลี่ยนผ่านนะคะตำแหน่ง ผู้นำทัพด้วยแม่พักทัพภาคที่สองนะคะนั่นก็คือ พลโทบุญสินพาดการนะคะก็ ท่านเกษียณนะคะเกษียณอายุราชการแล้วก็มีผู้นำคนใหม่มาผู้นำทัพ ของ พรรคพรรคที่สองเนาะ ก็เข้ามาดำรงตำแหน่งแทน เขมรมันก็จะใช้คงจะใช้จุดนี้แหละค่ะจุดเปลี่ยนนายกแล้วก็จุดเปลี่ยนผู้นำนี่แหละค่ะ มันก็เสริมกำลังเข้ามาเรื่อยๆเราฐานไทยเราก็ตรวจเจอใช่ไหมคะว่าต้องมีสักวันมันต้องเอาแน่นะคะมันต้องปะทะแน่ ตอนนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเราก็บอกว่า มันอาจจะปะทะมันอาจจะเริ่มยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะนี่คือ เริ่มจะเอา ปลายเดือนนี้แหละค่ะเพราะมันต้องการ ประเมินนะคะประเมินประเมิน ประเมิน ประเทศไทยนะคะ ต้องการวัดด้วยวัดขีดความสามารถว่าไทยจะกล้าไหมการรบครั้งนี้เพราะว่ามันอยู่ในรอย ในรอยขั้วต่อนะคะเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านนะคะเปลี่ยนผ่านนายกนะคะแล้วก็เปลี่ยนผ่านผู้นำของแม่ทัพด้วย มันก็เลยประเมิน ก็เรา มาติดตามกันเนาะว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรนะคะแอดมินนกนี่ ขอโทษนะคะเหมือนจะเป็นเป็นหวัด ไม่ไม่ไม่ชอบนะคะไม่ชอบให้เกิดการปะทะไม่ชอบคำว่าสงครามนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ เขมรมันยั่วยุเกินไป มัน มันยั่วยุมันดูถูกคนไทยมากเกินไปนะคะคือมันไม่เกรงใจคนไทยนะคะ ลุกล้ำดินแดนไทย ยั่วยุ คนไทย คือสารพัดนะคะ แล้วก็มีการ บีบบังคับ มันเหมือนกับ เป็นการบีบบังคับให้เปิดด่านนะคะ แล้วก็แอดมินได้ติดตามเนาะไอ้ฮุนเซนมันก็ออกมา โพสต์ว่าเออ ถ้าคนไทยอ่ะจะปิดด่านถาวรใช่ไหมคะ ปิดไปเลยเป็นร้อยปีมันก็ไม่กระทบกระเทือนหรอกแน่มันมีการพูดอย่างนี้ด้วยนะคะ แบบ คือยังไงอ่ะ คือไม่ยอมรับความจริงอะว่าประเทศตัวเองตอนนี้ปั่นป่วนใช่ไหมคะเพราะสินค้าเนี่ยอุปโภคบริโภคเนี่ยมันนำเข้าจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยอะ เขาพึ่งพาอาศัยประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า เขาพึ่งพาจากประเทศไทยนะเขาก็ยังปากแข็งอยู่เนาะ เป็นผู้นำที่ปากแข็งเออ คือไม่ยอมรับความจริงอะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นหมาบ้า เป็นพวกชิคโกโลอ่ะเป็นพวกเกเรอ่ะ เกเรเป็นไอ คือเป็นพวกที่จนตอกแล้วอ่ะ ไม่รู้จะไปไหนแล้วมุมไหนแล้วด่านก็ กดดันให้เปิดด่านก็ไม่สำเร็จใช่ไหมคะเพราะว่าคนไทยฐานไทยไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะก็เลยปิดด่านตอนนี้อาจจะมีการเปิดแอบเปิดอยู่นะคะแอดมินนก ได้เช็คข่าวติดตามข่าวอยู่ มันก็เลย เปิดด่านก็ไม่ได้แล้วก็ มาแรงกดดันให้ เขมรที่มาลุกล้ำแผ่นดินไทยนะคะ มาอาศัยอยู่ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายตั้งแต่หนีสงครามหนีเขมรแดงใช่ไหมคะ มาปักหลักแล้วมายึดผืนแผ่นดินไทยว่าเป็นของตัวเองขับไล่ออกไปก็ไม่ยอม มันมันกดดันหลายอย่างนะฮุนเซนตอนนี้เนาะแล้วก็สมาคมโลกนะคะสังคมทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อใจแล้วเนาะเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรนี่ก็จะตีโพยตีพายเป็นบทที่ว่าถูกรังแกเป็นประเทศเล็กที่ถูกรังแกอย่างนู้นอย่างนี้ ฟ้องศาลจะฟ้องศาลโลกบ้างฟ้อง ยู เอ็น บ้าง โอ้ยทำสารพัดจนมาณปัจจุบันนี้เขาเริ่มจับจุดเขมรได้แล้วนะคะว่าประเทศเขมรประเทศกัมพูชาผู้นำของประเทศเขมรประเทศกัมพูชาเนี่ยคือโกหกมดเท็จนะคะพยายามที่จะสร้างข่าวเท็จ คือบิดเบียนความจริงหมดจากเป็นผู้ยั่วยุปลุกปั่นเป็นผู้ที่ลุกลามประเทศไทยนะคะเป็นผู้ที่กระทำนะกระทำต่อประเทศไทยนะ มันก็ไปตีบทเนาะขี้ฟ้องเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กเกเรเด็กขี้ฟ้องอะฟ้องพ่อฟ้องแม่อะไรเงี้ยเออทั้งทั้งที่ตัวเองอะเป็นคนที่ไปบุกรุกเป็นคนยั่วยุนะก็ไปฟ้อง ยู เอ็น บ้างฟ้องนายอันวาบ้างว่าเออตัวเองถูกกระทำถูกรังแกดูสิมันตีบทมันตีบทร้ายมันร้ายมากเขมรเนี่ยแอดมินไม่ให้เกียรติค่ะบางบางท่านก็อ่านว่าทำไมไม่เรียกเขาว่ากัมพูชาไม่เรียกค่ะเรียกเขมรเพราะว่าแอดมินเรียกมาตั้งแต่ดัมมันแล้วรู้จักไอ้ประเทศกัมพูชานี่ก็รู้จักแต่เขมรเขมรตลอดเวลาเราก็เรียกมันเขมรเนาะเนี่ยมันก็เกเรเนาะตอนนี้ก็ขอสรุปเลยนะตอนนี้ก็สิบนาทีเลยนะสรุปเลยว่าเขมรมันเอาแน่นะคะเพราะมันสั่งอพยพพลเมืองของมันออกแล้วนะตามแนวตะเข็บชายแดนนะคะเอ่อมีจังหวัดอะไรบ้างที่มันอพยพนะคะก็มีจังหวัดพระวิหารนะคะพระวิหารนี่มันติดนะคะติดกับชายแดนไทยเลยแล้วก็เอ่อมีจังหวัดอุดรมีชัยนะคะอุดรมีชัยถ้าจำไม่ผิดน่าจะติดกับอุบลหรือเปล่าอุบลราชธานีหรือเปล่าอันนี้อนกถ้าถ้าพูดผิดข้อมูลผิดต้องขอโทษด้วยค่ะก็มีการอพยพนะคะอพยพจังหวัดพระวิหารนะคะแล้วก็จังหวัดอุดรมีชัยมาสั่งอพยพและสองจังหวัดนี้เพราะว่าถ้าเขมรมันสั่งอพยพผู้คนมันเมื่อไหร่นะมันเอาแน่นะคะภายในสองสามวันนี้มันเปิดแน่นอนเพราะว่ามันก็ยั่วยุตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ยิงปืนเล็กเลยใช่ไหมคะแต่คนไทยก็ใจเย็นทหารไทยก็ใจเย็นแต่ตอนนี้ทหารไทยเราก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะแล้วเราก็รู้ด้วยว่ามันเอาไอ้ไอ้รถถังแอบซุ่มตรงไหนไอ้ปืนใหญ่ไว้ตรงไหนและไอ้ปืนที่ไอ้ไอ้จรวดหลายลำกล้องอ่ะเอาไว้ตรงไหนเนี่ยทหารไทยเนี่ยตรวจพบเจออยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะได้เห็นดีกันอ่ะขอให้มันเริ่มก่อนก็แล้วกันเนาะเออเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็ครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งที่ว่าไทยต้องเอาให้เด็ดขาดเลยนะคะพื้นที่ที่ไทยสูญเสียไปเอาคืนให้หมดนะคะนอกจากคืนแล้วก็กินพื้นที่เอาไปให้มากที่สุดนะคะ ไม่ไม่ขอเจรจาก็ไม่หยุดยิงนะคะ ถึงขอเจรจาก็จะมีเงื่อนไข เงื่อนไขที่ เอาให้มันหลาบจำเลยนะคะ ขอเจรจาก็จะไม่เจรจาแล้วยิงไปเรื่อยๆ เอาให้มัน พูดแล้วนะ เพราะว่าประชาชนเรานะ ที่อยู่ตามรอยตะเข็บชายแดนนะคะ ก็บอกว่า เอาให้มันจบไปเลยนะคะ รอบสองเนี่ย เอามันให้ แพ้ไปเลย เอาให้มันราบคาบไปเลยให้มันรู้ว่านี่ประเทศไทยนะ อย่ามาแย่นะ อย่ามาแย่หนวดเสือ เพราะแอดมินเนี่ยเป็นคนที่ชอบเช็คข่าวสารใช่ไหมคะแล้วก็ หลายๆท่านก็ที่เข้ามารับฟังช่อง Kanlayapha Madam ก็ก็คงจะมีความคิดแนวแนวเดียวกับ แอดมินแอดมินนกนะคะว่า รอบสองนี่ถ้ามันเปิดศึกนะคะ ถ้ามันเปิดก่อนนะคะเอาให้มันล่าไปเลย เอาให้จบไปเลยนะ อย่าให้มีหนสามนะอืม โอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็สรุปเลยนะว่าตอนนี้ฐานเขมรนะคะ มันก็ เสริมกำลังพลนะคะ แล้วก็เสริมยุทโธปกรณ์ เสริมเสบียงอาหาร แล้วก็ เสริมอาวุธหนักๆนะอาวุธร้ายแรงนะคะ ที่เป็นภัยร้ายแรงแต่ประเทศไทยอ่ะมันเสริมมาประชิดชายแดนไทยแล้วนะคะ แต่ฐานไทยก็ตรวจพบนะคะว่ามันแอบซุ่มอยู่ตรงไหน รอแค่จัดการแค่นั้นเอง รอแค่ให้เขมรมันเปิดก่อนเท่านั้นเองนะคะ แล้ววันนั้นก็จะรู้กันว่า ฐานไทยนะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งขนาดไหน และฐานไทยนั้นเก่ง จะเผด็จศึกได้มากน้อยขนาดไหนเราติดตามกันนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะเอดมินนกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใช้คำพูดที่ ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะหรือใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือข้อมูลของแอดมินไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ